สวัสดีครับวันนี้ เปิดไฟก่อน สวัสดีครับวันนี้เราจะแกะกล่องรีวิวโทรศัพท์มือถือรุ่น เอ่อ True รุ่น เอ่อ Super สามนะครับ แกะกล่องได้เลยนะครับ ภายในก็จะ ภายในก็จะมี โทรศัพท์นะครับ เออ ภายในก็จะมีตัวโทรศัพท์นะครับ เห็นไหมตัวโทรศัพท์ นะครับ แล้วก็จะมี เออไอ้มันจะเป็น ใบรับประกันนะครับ แล้วจะเป็นเออ ข้อคู่มือการเตือนระวังแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็มีคู่มือนะครับ แล้วก็มีเออ ก็จะมี คู่มือการใช้งานนะครับ แล้วก็จะมีสิ่งที่แถมก็คือ มีหูฟังนะครับ ชุดหูฟัง มีชุดหูฟังนะครับ มีชุดหูฟังและมีแจ็ค สามจุดห้า แบบนี้ ก็จะมี สายชาร์จนะครับ แล้วก็จะมีสิ่งที่สำคัญมากก็คือ แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ สี่จุดสอง โวลต์นะครับ วิธีใส่แบตเตอรี่ก็ แกะนี้ก่อน รุ่น True รุ่น Super สามนะครับ ใส่ซิมเข้าไปแล้วนะครับ ลองลองใส่แบตเตอรี่เข้าไปดูนะครับ แกะยากมากพ่อจะออกจะมืดพ่ออาจจะไม่นิดนึงพ่อขออภัยด้วยนะครับ ผมแกะแบตเตอรี่อยู่ ใส่ให้ดีๆนะครับ อย่าลืมนี้ด้วย แล้วเอาที่ชาร์จ นะครับ แต่ว่าต้องเสียบที่ชาร์จก่อนนะครับ ถ้าอาจจะไม่นิดนึงก็ขออภัยด้วยนะครับ อุ้ย เสียบอันนี้ ขอเก็บอุปกรณ์ก่อน นี่ใส่หูฟัง นะครับ ใส่ของให้เรียบร้อย หลังจากที่แกะกล่องแล้วเราจะเริ่มชาร์จแบตกันนะครับ ดู จะที่ชาร์จเข้าไปแล้ว ขึ้นโลโก้ทูเหมือนนี้ ขึ้นศูนย์นาฬิกาอยู่นะครับ ชาร์จอยู่นะครับ อยู่ข้างในรีวิวก็ได้นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้สำหรับการแกะกล่อง True Super สามนะครับชาร์จเข้าแล้วนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวค่อย มารีวิวฟังก์ชันต่อนะครับ สวัสดีครับ